สวัสดีครับผมเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับที่กดติดตามในช่องเตอร์เด็กเลี้ยงวัวทำสวนทุเรียนทุนน้อยครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู นะครับสวนทุเรียนกันแล้วครับ วันนี้ก็เข้ามาเห็นใบนะครับ มีลักษณะผิดแปลกไปนะครับ ใบเหลืองๆนะครับ น่าจะเกิดจากการที่ฉีดยานะครับ ปุ๋ยทางใบมากเกินไปครับ เป็นร่องรอย นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ ขึ้นมาไร่นะครับ ขึ้นมาดูก็เห็นปัญหาหลักเลยครับว่า โดนแมลงกัดกินใบนะครับ เดี๋ยวก็มีเพลี้ยจักจั่น มีเพลี้ยไก่แจ้นะครับ กินใบจำนวนมากนะครับ เนื่องจาก ฝนตกนะครับช่วงนี้ แล้วก็ไม่ได้ฉีดยานะครับ ป้องกันไว้นะครับ เนื่องจากฝนที่เรา ฝนตกหลายวันนะครับ ก็เลยทำให้ชะล้างยาที่เราฉีดไว้รอบก่อนนั้นหมดไปเร็วนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะต้องฉีดยาป้องกัน แมลงกินใบครับ แล้วก็เพลี้ยไก่แจ้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมกันแล้วครับ วันนี้อากาศดีครับยามเช้า แต่ว่ามองดูแล้ว ก็เพลี้ยไก่แจ้นะครับ เพลี้ยไก่แจ้จำนวนมากเลยครับ กินใบอ่อนที่กำลังจะแตก นะครับ กินใบ เพสลัดอยู่พอดีเลยนะครับ ยอดเดินดีครับ แต่ว่ามีศัตรู ทำลายใบนะครับ กินน้ำเลี้ยงนะครับ เพลี้ยไก่แจ้นี่เยอะเลยครับ จำเป็นที่จะต้องฉีดยานะครับ ป้องกัน นะครับ โดยด่วนนะครับ ตอนนี้สภาพอากาศ แดดกำลังดีครับเพื่อนๆ 9 โมงเช้านะครับ วันที่ 10 พฤศจิกาครับ ก็มีฝนตกมาให้เรื่อยๆนะครับที่บ้านผม จะสังเกตเห็นว่าปลายใบ บางต้นน้ำยังไม่หยด ไม่หมดทีนะครับ เห็นไหมครับ มีหยดน้ำอยู่เลยครับ ก็น่าจะต้อง ฉีดยานะครับ ป้องกันเพลี้ยไก่แจ้นะครับ ในช่วงนี้ เพราะว่าใบกำลังงามเลยครับ ใบกำลังสวยนะครับ ถ้าเราฉีดยาไปนะครับ ก็จะกินน้ำเลี้ยง ที่ใบอ่อนของเรานะครับ ทำให้ใบเล็ก ใบหยิก ใบงอนะครับ บางใบนี่มันกินเกือบหมดเลยนะครับ บางใบมันกินเกือบหมดเลยนะครับ กัดกิน แมลงกัดกินใบเกือบขาดเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นะครับ เพราะช่วงนี้เราอย่าทิ้งเขานะครับ ผมนี่ได้ขึ้นมาอาทิตย์ละครั้งนะครับ จากบ้าน ก็มาถึงวันนี้ก็ตกใจเลยครับ เพราะว่าฝนตกเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้ยาที่เราฉีดไปเนี่ย มันถูกชะล้างเร็วนะครับ นี่ครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าเพลี้ยกับแมลงกินใบ บางใบก็แหว่งไปเลยครับ นี่ครับ เสียดายนะครับ เสียดาย เพราะว่าช่วงเราทำใบมาสวยแล้วนะครับ ก็ต้องฉีดยาโดยด่วนเลยครับ ยาเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ที่จะฉีด บวกกับ ปุ๋ยทางใบสักนิดหนึ่งนะครับ บวกกับปุ๋ยทางใบสักนิดหนึ่ง ก็ใบช่วงนี้ก็ สามารถที่จะฉีดได้แล้วนะครับ ใครมีข้อมูลดีๆ ยาตัวไหนดีๆ แนะนำมาได้เลยครับ พร้อมที่จะนำมาใช้ นำมาปรับปรุงครับ ของผมก็เล็กๆ น้อยๆ ครับ ข้อมูลครับ เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ครับ ส่วนมืออาชีพมือนานแล้วก็แบ่งปันข้อมูลแชร์กันมาได้ครับ พร้อมจะนำมาปรับใช้ครับผม ยาตัวไหนดีนะครับ เพลี้ยไก่แจ้เยอะเลยครับช่วงนี้ ใบแบบนี้เพลี้ยไก่แจ้ชอบเลยครับ ใบแบบนี้เพลี้ยไก่แจ้ชอบเลยครับ กินสำราญเลยนะครับ ก็กินแบบสำราญใจเลยครับ นะครับ ใบงามนะครับ แต่ไม่เขียวเข้มทีนะครับ เพลี้ยไก่แจ้ลงบุฟเฟ่ต์เลยครับ กินเต็มหมดเลยนะครับ ก็จะทำการฉีดยาครับ มีอะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมาถ่ายเพื่อนๆ ได้รับชมกันแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ พามาเที่ยวมาชมกันครับ บ้านเพื่อนๆ สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างครับ แนะนำคอมเมนต์ติติงกันมาได้ครับผม แลกเปลี่ยนความรู้กันครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดเป็นกำลังใจเป็นแรงใจให้กันนะครับ มือใหม่หัดทำนะครับ อยากจะมีความรู้ก็ต้องศึกษาจากของคนอื่นมานะครับ แล้วก็นำมาปรับปรุงของตัวเองครับ มีอะไรเพิ่มเติมจะมาให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีมากๆ ครับ